คู่แรกนะครับระหว่างต้นนะครับ ต้นกับบอลนะครับผมจะจะมาชกกันมวยไทยนะครับหนึ่งยกสามนาทีนะครับผมเราเปิดโอกาสให้นะครับหนึ่งสามนาทีนะครับต่อยกันให้เต็มที่นะครับไม่ต้องจดจดจ้องจ้องนะครับผมนะครับเอาคลิปออกมามานะครับตากล้องนะครับพร้อมนะครับ อ่ะเข้ามุมก่อนนะครับผม พี่เลี้ยงอยู่ไหนครับมุมแดงพี่เลี้ยงอยู่ไหนครับผม ยกเดียวนะครับยกเดียวนะครับใส่กันให้เต็มที่นะครับผม ไม่ไหวก็บอก เปิดไฟนะครับชี้หน้าท้าชกนะครับคู่แรกนะครับผม เปิดโอกาสให้นักสู้ทั่วกรุงเทพนะครับได้มาประลองฝีมือกันในวันนี้นะครับเรามีเวลาให้สามนาทีครับหนึ่งยกนะครับนะครับใส่กันให้เต็มที่นะครับผม เชิงไม่ต้องนะครับเชิงไม่ต้องนะครับ เอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวพอครับไม่ไหวพอครับไม่ไหวพอครับพอครับ พี่เน่พี่เน่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ไหวไม่ไหวพอ ขอโทษขอโทษนะครับผม ไหวไหม ไม่ไหว จบไปนะครับหนึ่งคู่นะครับผม คู่ที่สองนะครับ